ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนที่แล้ว ผมได้สร้างตัวละครมามากมายใน ARBs แล้วตัวละครแต่ละตัวมีพลังโจมตีที่ไม่ธรรมดา มี damage ที่รุนแรง แต่พอผมรู้วิธีปรับเลือดใน ARBs จีน ผมก็เอามาใส่ใน ARBs ปกติปรากฏตัวละครนั้นมันค่อนข้างที่จะเก่งมากๆ แล้วทำให้ผมเล่นไปหลายๆวัน จนมีคนมาขอให้ผมสอนปรับเลือด สอนปรับเลือด สอนปรับเลือดหลายคน จนทำให้ผมไปทำคลิปสอนปรับเลือดแล้วทำให้พวกมาที่ดูคลิปผมนั้นรู้วิธีแล้ว แล้วทำให้ช่วงนี้ตัวละครของผมเริ่มตกกระป๋องไปทีละตัวทีละตัวแล้ว แล้วตอนนี้ผมอยากจะกู้พลังกลับคืนมามาก เพราะว่าเมื่อก่อนตัวละครที่ผมสร้างเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดใน ARBs บนมือถือเลยก็ว่าได้ แต่พอสอนปรับเลือดตัวละครของผมก็เริ่มตกกระป๋อง แล้วผมอยากจะกู้พลังกลับคืนมามากเลย ขอร้องเถอะ ผมอยากได้พลังกลับคืนมา